อ่าก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
เจอไฟว่ะ ทีเด็ดเลย
วันนี้มาอยู่กับ SCUM ใน part ที่ห้ากันต่อนะ
เจออะไรนะพี่
รอบนี้เราจะ อยู่กับคุณตี้เราเหมือนเดิมนะครับผม เต้นกันไปเรื่อยๆนะ ครับผม ที่เรากำลังกินแตงโมกันอยู่ นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด คนละชิ้น ไปเราจะไปไหนกันต่อดีนะแต่เราต้องรอ
กินโคตรนานเลยแตงโม
ใช่นะ กินนานมากเลย แล้วก็ นี้เราไปหาในส่วน ของกันต่อ
พี่เก่งครับ ซองปืนวางไว้นี่นะพี่แล้วก็แตงโมสกรูพร้อม
นี่น่าจะมี ของ ที่ อันนี้คือ Cos Mobility Upper Body คืออะไร นี่ไม่มี
เครื่องเล่นซีดีต้องใช้ป่าวะ
ตอนนี้ไม่มี ไม่มีอะไรเอ่ย กรรไกร ไม่มีอะไรเอ่ย แหลกสตีฟ อะไรมั่ง แหลกสตีฟ
หนูอยู่ไหนครับ
เออของวางอยู่ข้างล่างพี่
ตีฟ
ของที่หนูอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับตรงแยกนั่นน่ะอ่ะเดี๋ยวผมพาไป
เดี๋ยวปิดนี่ก่อน
นี่นี่
สี่ เก้าเซิร์ชไม่มี
นี่ เอ้าพี่เก่งมีกระเป๋าใส่ให้หมดครับพี่เอ้า
เซิร์ช แหลกสติปแล้ว เป็นแผล โอ้ก็จำเป็นอ้ยู่นะเดี๋ยว
นำ
เอาไปสักอันหนึ่งดีกว่ามันก็จำเป็นอยู่ แต่ว่ามันของเริ่มเต็มแล้วฮะ
เก็บใส่กระเป๋าให้หมด อ๋อเอ้ยพี่เก่งเดี๋ยวผมซ่อมเป๋าก่อน
ของเริ่มจะเต็ม มอเมอร์ เอาไปเผื่อไว้นะครับ
ผมทำตัวซ่อมมาแล้วพี่
อันนี้โคตรเจ๋งอ่ะ
เผื่อ อาจจะเราจะได้ใช้
เจ๋งครับ
นี่คืออะไร Needle
เก็บไป เฮ้ยแต่มันใส่กระเป๋าไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ย
โอเคไม่มีอะไร ผมไปกันละ
อ๋อได้นี่ว่ะ
ปึ๊บเปิดอยากได้กระเป๋าใหญ่เหมือนอันนั้นมากกว่าตอนเนี้ย ต้องการกระเป๋าใหญ่ ทางนี้ไม่น่าจะมี แต่บ้านหลังนี้ไม่แน่ บ้านหลังนี้ไม่แน่มันจะอยู่ตามตู้เสื้อผ้า
ไป The Bag ที่ The Bag
อันนี้ไม่มี มันมักจะอยู่ตามตู้เสื้อผ้าแล้วก็กระโปรงกระเป๋า ซี ดี ซี ดี Player กรู อากาศ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเซิร์ชใหม่อีกรอบหนึ่ง สิบมันนี่ สิบมันนี่ โอ้โห น่าจะใช้ได้พอดี
บ่อน้ำที่นี่ไม่มีน้ำครับ
เกมนี้เอาเงินมีไว้ทำอะไรครับ
เอาไปซื้อของกับแอดมินนะครับ
อ๋อ
<coughs>
ไข่ โอเค
นี่ครับพี่แจมฮะ
อะไรเอ่ย
ปืนยิงเป็ดกระสุนไว้ยิงเป็ด
โอ้ขอบคุณครับ สองคาริเบอร์เอ้า
เอาพี่เก่งทำไมวิทยุเก็บไม่ได้อะ
อะไร
พี่ก็เห็นพี่วางอยู่กันแต่พี่เก็บไม่ได้ว่ะ
เอามา เอามาตอนไหน
แต่พี่เก็บกระเป๋าแล้วนะใส่บ้าน
เอาอยู่ใน เอาอยู่ในกระเป๋าแล้วใช่ไหมพี่
จุดสองสอง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้แน่เลย
ไป
หนุนแกกดแบบไอ้นี่บ่
อะไรนะพี่ขออีกที เนี่ยพี่เก่งเอารองเท้าไปด้วย
แกกดคุยแบบไอ้นี่บ่ แบบกดไปหรือว่ากดตลอดเวลา
กดคุยเหรอผมปล่อยไว้เลยอ่ะไม่ได้กดปุ่ม
อ๋อ โอเคครับ
นี่อ่ะ เก็บไปด้วยพี่เดี๋ยวเราไม่มีใส่ อ่ะ
อะไรอะ
<coughs>
ของใครเขา
วนไปเติมน้ำอีกสักรอบหนึ่งได้ไหม
เอาเนี่ย เอาหม้อใส่กระเป๋านั้นได้ไหม
ได้ใส่เลย
อ่าอ่าคุณใส่ผมหน่อยนี่หม้อวางไว้ให้แล้ว
ปั๊บ
อยู่ข้างหลังเออหม้อหม้อ
เรียบร้อยครับ
เริ่มเรามันกินได้อยู่นะ
เสียงโดน
นี่ไงเดินดูบนหัวคน ใช่ใช่
เราไปเติมน้ำก่อนไหมครับ
ได้ได้ครับได้ครับอยู่น้ำนะครับ
น้ำอยู่ฝั่งนู้นนะพี่ ต้องวิ่งอ้อมนิดนึง
มีน้ำกินกันได้นะ
มีอยู่ครับแต่ว่าจะหมดละ
ผมได้กล่องซ่อมรถมาอันหนึ่งนะ
ผมมีอยู่ ผมมีอยู่
โอเคครับ อยากได้ toolbox กับป๊อปหา toolbox ไม่เจอเลยเนี่ย
ผมผมมีอยู่ผมมีอยู่
ไม่เจอเลย มาลงรถเจอกล่องซ่อมรถเฉยเลย
รบกวนหน่อยครับ
นี่ครับโคลา
ผ้าพันแผลมันเป็นแบบไหนนะ
ผ้าพันแผลเป็นสีขาวๆอ่ะป๊อป เขียนว่าแหลก
เป็นเล็ก
R A G S อ่ะ
ๆ
เฮ้ย surfboard ใช้ได้ป่าวะ ใช้ได้ด้วย ต้องใช้พายเฮ้ยพี่เก่งอันนี้ใช้ได้ว่ะ surfboard ของใครวะเนี่ย
จัดมาครับ
เนี่ย เจ๋งมากเลยแต่ต้องมีพายนะ
ครับได้ครับ
เออเราครับพายแล้วพาย <laughs> ไปก่อนวิ่งเร็วอ่ะ เหนื่อยฮะ
ผมได้ทูบ็อกมาครับ
เอ้ยสุดยอดเลยป๊อป
หนึ่งอัน
อะไรแกกินแล้วเหรอ
สีแดงหรือสีขาว
สีขาวดิ
สีขาวเต็มไหม
อ่ะ กินก็แบ่งกันคนละครึ่ง
อ่าห้าสิบ
อ่าเลิศ
ครับห้าสิบ
อร่อย
เลิศ
มันเอาไปทำอะไรวะ
ซื้อมาจากไหนวะ
เอาไว้สร้างบ้าน
มึงไปกันยังบิ๊กซีเลยเหรอ
อ๋อโอเค แม่งสีเหมือนกล่องพยาบาลเลย
อืมใช่
อ๋อ
<laughs>
ยี่สามสิบกว่าบาทอะเห็นมันเขียนไว้ หลับแล้วมั้ง
เฮ้ยโควิด
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs>
<laughs> โอเค เอ้า ผมเจอไอ้ผ้าพันแผลอะ พอผมกดคลิกใช้แล้วหรือเป็นเพราะผมถือขวานอยู่อะมันกลายเป็นแยกชิ้นอะ
อ๋อมันต้องใช้มันจะใช้คำว่าทีทอะทีทอะ
เออ
มันจะเป็นการใช้อะ เลือดไหลเหรอ
ใช่ใช่
คลิกขวาใช่ไหมเสร็จแล้วคราวนี้มันจะมีตัว T อ่ะ T R E A T อ่ะ ที อันนั้นมันถึงจะพัน
โอเค ไม่วันหนึ่งพอกดแล้วมันกลายเป็นดูชีพจรตัวเองอะ
ไอ้ดาวมีขี้ด้วยเว้ย
ใช่พอไปดูชีพจรใช่ไหม
อืม
เกมเคียนี่มีขี้ด้วย
เอาเนี้ยมันจะมีคำว่าฝั่งซ้ายอะป๊อปตรง
เออ
มัสเคิลอะ
อ่า
ด้านล่างเห็นปะ
เออ
เห็นเห็น
เบ่งเสียงเบ่ง
มันจะมีแถบสีแดงๆอยู่
กูเนี่ยแหละ
หลอดสีแดงๆขึ้นด้านล่าง
เออ
อันนี้เรากดคลิกที่หลอดแล้วก็กดทีอีกทีหนึ่ง
เนี่ย
อ๋อ โอเคโอเค
ขี้แตก
เฮ้ยจีเนียส
ทีเนี้ยแตก
ตอนนั้นวะ
มันแดกเออ
<laughs> เยอะแยะ
เลย
มันแดกขี้ได้ด้วยนี่หว่ากูลืมไปเกมเหี้ยนี่ไงขี้
ปลาเฮ้ยโหปลาได้ไหมครับ
เออ
<laughs>
ปีเจออีกแล้วไอ้กล่องนั้นน่ะ กูบล็อกอ่ะ
เก็บมาใช้เยอะ
เอาสว่านบ้าสว่านไฟฟ้า
สว่านได้แล้ว
โอเค แล้วไอ้ตู้เครื่องมือเอาป่ะ
โอ้เครื่องมือมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
อะไรคิดๆนะสักอย่างเนี่ย
ทูคิดเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวนะวะ R E P A I R เนี่ย
คิด หน้าตาเป็นไงวะ
มันเป็นเหมือนตู้เครื่องมืออะข้างในอะ
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
เก็บไปก่อนแล้วกัน
อืม
ไอ้ดาวมึงต้มอะไรกิน
แล้วพิกบ็อกเอาป่ะกล่องสีฟ้าพิกบ็อก
เอาเอาเอามาสักกล่องหนึ่ง เดี๋ยวจะไปปล้นบ้านในนั่นน่ะ
ได้ได้
ตอนนี้เราต้องการกระสุนเก้ามม
อืม ไปไปไป
<coughs> นี่ครับที่
เออทำไมทำไม
ที่เติมน้ำอยู่นี่พี่
ไม่เข้าเกม นี่ฟาร์มหมดแล้วใช่ไหม
ปลาหมดแล้วครับ หาที่เติมน้ำก่อนอยู่แถวนี้อันนี้ กินน้ำให้อิ่มก่อน
เฮ้ยได้ เอ็ม พี ไฟว์ มากระบอก
เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี ไฟว์ เราก็มีนะป๊อป เก็บกระสุนมาเยอะๆเก้ามม เหลือเยอะเหลือเยอะน้ำเหลือเยอะ
ไม่มีขวดเปล่าเลย
เทเลยครับ พวกน้ำหวานนะเทไปเลย กินกินให้อิ่ม <coughs> เลยด้วย
หมด น้ำหมด
เอาหมดแล้วเหรอ
เออกิน กินพอกินจนหมดพอกินพอจะหมดพอจะเติมหมด
เกลี้ยงเลย สวยละ <laughs> ใครมีเก้ามมมั่งกระสุน
ครับครับครับ
เก้ามมเหรอ
ใช่ครับ
จุดสามแปด
มีปะ
มีมีมีนี่นี่ เก้านัด
เอานัดมา ขอบคุณครับ
ครับผม
<coughs>
สร้างข้างบนที่แอบเห็นอยู่เหมือนกันนะ หนูก็เห็นมาถ้าสร้างบน
เห็นตรงไหนครับพี่
ที่เราจะไปสร้างบ้านเราสร้างบนอยู่ข้างล่างเห็นไหม
อ๋อไม่เห็นแล้วครับ ผมเข้าไปช่วงกลางๆไม่ได้ตั้งริมๆ
จะไปครับ
ตอนนี้เรายังสร้างไม่ได้พี่เราต้องรอทูบ็อก
จะไปครับ สร้างก่อนสร้างกล่องก่อนนะครับ
สร้างไว้แล้วครับกล่อง
ผมกำลังเอาไปให้ฮะใจเย็นนะครับอีกสักสองหลัง
เออยังไม่ร้อนจัด
ได้ครับ
หนึ่งกล่องมันสร้างได้เยอะไหม
หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องก็เก็บของได้เยอะอยู่นะ
กินเลยกินเลย อืม
อิฟอายแล้ว เมื่อกี้ผมเจอซอมบี้ตกใช่ไหมมันเหลือสามเปอร์เซ็นต์อ่ะผมกดพันแขนไม่ขึ้นอ่ะ
อ้าว ไม่ไม่อ๋อมันต้องรอป๊อป
นางนิ่งๆเลย
ป๊อปกดดูตรงชีพจรใช่ไหม มันจะมีถ้าแถบมันอยู่ตรงกลางคำว่าบนโบนเห็นปะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าแถบอยู่เนี้ยเลือดยังไม่ขึ้นมันจะต้องไปอยู่ฝั่งขวา recover recovery
อ๋อตอนนี้ตรงกลางอยู่ดิ มันไป
เออจะเป็นหลอดหลอดขาวเลือดยังไม่ขึ้นต้องอยู่ฝั่งขวาจะเป็นหลอดสีเขียว
ต้องพานิคป่ะหรือว่ารอ
ไม่รอครับ
ไม่ใจหายว่า
รอสักพัก นอนก็ได้นั่งก็ได้มันจะได้เร็วหน่อย
อืม
<coughs>
อืม
นี่พี่เก่งอยู่นี่ครับ <coughs> อยู่นี่ครับกล่องอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมสร้างกล่องเพิ่มก่อนนะ
สักครู่ครับ
จุดสองสองมีคนใช้ไหมครับเก็บไป
มีครับเจมใช้
โอเคเก็บไป
โอ้ขอบคุณครับ
มีกล้องนะครับเจมกล้อง hunter อยู่ด้านใน
กล้อง hunter อยู่ด้านในตรงไหนครับ
เนี่ยครับนี่ฮะ
โอ้กล่องแล้วเนี่ยโอ้แอบซ่อนไว้ซะเนียนมากเลย
<laughs> ซ่อนกล่อง
ไหนเอ่ยกล้อง hunter อ๋อเนี่ยเหรอ scope เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เอ้าใส่ไม่ได้ต้องมีรางก่อนหรือเปล่า
ไม่ต้องครับ hunter ใส่ได้เลย
เอาผม ต้องเก็บปืน
หยิบใส่ตัว
อ๋อต้องเก็บปืนขึ้นมาก่อนเหรอ
ไม่เอากล้องกล้องใส่ กล้องใส่ในกระเป๋าก่อน
อ๋อโอเคครับ โอ้เยี่ยมเลย
ซูมไก่คูณแปด
ขอบคุณครับ
<laughs> ยิงยากครับ นี่เราต้องใช้รอทูบ็อกป๊อปปี้ เก้ามม
เห็นนะ หัวใจเรายังไม่เพิ่มเลยอ่ะ
มันมันเป็นฝั่งสีเขียวยัง
ยังกลางอยู่เลยอ่ะยังสามเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
อ๋อ ต้องรอกลางให้เต็มหลอดปุ๊บใช่ไหมมันก็จะไปอยู่ฝั่งเขียว ไอ้ฝั่งขวา รอกลางเต็มก่อนตอนนี้สีขาวใกล้เต็มยัง
อ่าแป๊บนึงนะถ้าตอนนี้ดูแค่รูปอ่ะ
อืม
ตัวตัวเรามันหายเจ็บแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในตัวชีพจรกัน
ใช่ ต้องดูในตัวที่ประจรนะป๊อป
มันยังอยู่กลางอยู่เลยว่ะยังยังไม่ไปขวาเลยอ่ะ
ใช่ ต้องรอรอไปฝั่งขวา
อ๋อแต่เห็นหลอดขาวมันกำลังค่อยๆขึ้นอ่ะ
อ่ามันต้องรอหลอดขาวเต็มก่อน
โอเคโอ้ยจีเนียสอีกแล้วเกมอะไรวะเนี่ย <laughs> เออ
I need to un
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เยี่ยวกินน้ำเยอะ
กินน้ำเยอะนี่เยี่ยวบ่อยนะ
อ๋อเลอะรองเท้า <laughs>
ผมไม่เล็กนะครับ
โอ้โหต้องเอาเล็กๆครับผม
<laughs> ผมเล็กนะครับ
เดี๋ยวสร้างกล่องเพิ่มกล่องหนึ่งกัน
หนึ่งแต่ไร โอเคเดาได้
ล็อกพิกมีใครเอาไหม
เอาเอาครับป๊อปเดี๋ยวไว้ไป ปลดล็อกบ้านในนั่นมัน
โอเค
เหล็กสอง
และเลื่อยอ่ะเลื่อยเลื่อย
เลื่อยเอาครับ เหล็กสองไม้หก
เยี่ยมอะไรวะ
ปั๊บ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 
อุ้ย นี่เจออี toolbox อีกแล้วเป๋าเต็มว่ะ
พอแล้วเอาสองอันก่อน
ของอันก่อนนะโอเค
อืม
อืม
เฮ้ยพี่เก่งหาย
กระสุนกระสุน shotgun มีใครใช้ไหมผมมีทั้งแบบเขียวแบบแดงเลยอะ
เออสำหรับวันนี้
ตอนนี้เยอะมากกระสุนช็อตกัน
ก็
ไอ้ปืน
เททิ้งนะ
ขอขอบคุณผู้ชมที่ติดตามและรับชม
ไม่รู้ใครใช้ปืน
นะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ใน Kidhod Gaming ใน part ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ